ว่าไม่มีเขา แต่อะไรมีที่ไม่ใช่เขา ขณะนี้มีจริงๆ เป็นเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่เชื่อว่าพระองค์ตรัสว่ามีบุญมีบาป แต่เข้าใจถูกต้องว่าบุญคืออะไร บาปคืออะไร เป็นอะไรที่ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจสภาพธรรมะที่พระองค์ตรัส จึงมีพระองค์เป็นที่พึ่ง จึงทำให้ได้เข้าใจ ไม่ใช่มีที่พึ่งแต่ไม่เข้าใจธรรมะ ใครเคยรู้ความจริงบ้าง ว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังมีไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้น แต่เป็นลักษณะของสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับ จริงไหม ขณะที่มี จริงๆนั้นชั่วขณะที่ปรากฏเท่านั้น กำลังรับประทานอาหารอร่อย อร่อยขณะที่กำลังรับประทาน เดี๋ยวนี้ลืมไหม ยังจำได้หรือเปล่า ว่าอะไรอร่อย
ครับอาจารย์
ทุกอย่างมีเพื่อลืม วันนี้ลืมแล้ว เมื่อวานนี้อะไรอร่อยบ้าง อะไรเป็นทุกข์บ้าง อะไรเป็นสุขบ้าง บางขณะจำได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ลืม ถ้าจากโลกนี้ไป ลืมชาตินี้หมดเลย แม้แต่เมื่อวานนี้ยังลืมเลย ทุกคนอาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ เย็นนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นขณะนั้นลืมทั้งหมดของชาตินี้ สิ่งที่เราชอบมาก อยากได้มากๆ หรือสิ่งที่เราไม่ชอบเลย ไม่ได้ตามไปถึงชาติหน้า แต่ความชอบความไม่ชอบตามไปสำหรับสิ่งข้างหน้าที่จะมี สิ่งที่มีขณะนี้นะคะ ทั้งเห็นทั้งได้ยินทุกอย่าง ทำให้เกิดชอบไม่ชอบแล้วก็ไม่เหลือเลย ชาติหน้ามีอาคิลมีอาชาไหมคะ
ไม่ครับอาจารย์
ค่ะ ไม่แน่นอนนะคะ เป็นใครก็ไม่รู้ แต่ คนต่อไป มาจากชาตินี้และชาติก่อนๆที่สะสมไว้ที่ทำให้เกิดการกระทำและความคิดต่างๆ ดีชั่ว
อาคินเขาตอบว่าไม่ทราบส่วนอาชาบอกว่าไม่มี
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร
คือประสบการณ์อาชาเขาไม่เคยอ่าน เจอเพราะว่าเขาไม่ได้เคยอ่านมากส่วนอาคินบอก เท่าที่แกได้ฟังมาพระพุทธองค์ พูดถึงเอ่ยถึงนรกครับอาจารย์
ค่ะ เขาไม่รู้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้หรือเปล่า
ครับพระพุทธองค์ตรัสรู้ครับอาจารย์
พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างไร
คือ ถ้าทำเหตุเพื่อที่จะให้เกิดในนั้นก็พระพุทธองค์สอนว่าถ้ามีเหตุก็ต้องไป เกิดที่นรกครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นนรกมีไหม
คือทั้งคู่ตอบว่าถ้าพระพุทธองค์ตรัสเพราะฉะนั้นต้องเป็นจริงครับอาจารย์
เพราะพระองค์ตรัสมากมายจนแสดงว่าแม้ไม่ใช่พระพุทธองค์จักขุทิพย์ของใครที่สามารถที่จะถึงฌานระดับนั้นก็ยังเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ใช่เชื่อเชื่อเชื่อพระพุทธเจ้าตรัส แต่พระองค์ทรงแสดงเหตุผลให้เข้าใจตามความเป็นจริงและก็รู้ว่าอะไรเป็นเหตุเป็นผล
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นเชื่อเพราะพระองค์ตรัสไม่พอไม่ถูกค่ะ แต่เชื่อเพราะเข้าใจคำที่พระองค์ตรัส เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่านะคะสภาพธรรมะเกิดแล้วดับไม่ใช่ให้เชื่อแต่พระองค์ทรงแสดงความจริงให้เข้าใจเพราะฉะนั้นเขาเข้าใจหรือเปล่าหรือเชื่อ เพราะฉะนั้นพระองค์ไม่ได้ตรัสว่าให้เชื่อว่าไม่มีเขาแต่อะไรมีที่ไม่ใช่เขาขณะนี้มีจริงๆเป็นเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไม่ใช่เชื่อว่าพระองค์ตรัสว่ามีบุญมีบาปแต่เข้าใจถูกต้องว่าบุญคืออะไรบาปคืออะไรเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจสภาพธรรมะที่พระองค์ตรัสจึงมีพระองค์เป็นที่พึ่งจึงทำให้ได้เข้าใจไม่ใช่มีที่พึ่งแต่ไม่เข้าใจธรรมะ ใครเคยรู้ความจริงบ้างว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังมีไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้นแต่เป็นลักษณะของสิ่งที่มีจริงแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับ จริงไหม
ครับจริงครับอาจารย์
ไม่ใช่ให้เชื่อแต่ให้เข้าใจความจริงและรู้ว่าผู้ที่ตรัสรู้แล้วจึงสามารถที่จะแสดงความจริงของสิ่งที่มีจริงทั้งหมดเพื่อที่จะให้มีความเข้าใจถูกว่าไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยทั้งสิ้นเป็นสิ่งที่มีจริงเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งซึ่งเกิดดับ นรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหม เขาตอบว่ามีจริงหรือไม่มีจริงคะ
มีจริงครับอาจารย์
เพราะอะไร
ครับอาจารย์ แกตอบว่าหนึ่งก็คือพระพุทธองค์ตรัสสอง ตรงที่เข้าใจว่าเหตุ มีอาจารย์เมื่อกี้เอ่ยถึงว่ามีกุศลและมีอกุศลเพราะฉะนั้นกุศลก็ต้องเป็นเหตุหนึ่งอกุศลเป็นเหตุหนึ่งเพราะฉะนั้นต้องมีผลก็ต้องต่างกันครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสเราต้องไตร่ตรองไม่ใช่เชื่อใช่ไหมคะแล้วก็รู้ว่าทำไมโลกนี้มีทำไมสวรรค์มีทำไมพรหมโลกมีต่างๆกันไปตามเหตุถ้ามีเหตุที่จะให้เกิดที่ไหนก็ต้องเกิดที่นั่นตามสมควรแก่เหตุไม่ใช่เลือกเกิดหรือจะทำอะไรก็ได้ นี่แสดงความเป็นอนัตตาของธรรมะทั้งหมด ไม่มีเขาแต่มีจิตซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ เพราะฉะนั้นฟังคำของพระพุทธเจ้าแล้วไม่ใช่ให้เชื่อแต่พระองค์ให้เข้าใจตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้ ถ้าเพียงแต่เชื่อเพราะพระพุทธเจ้าตรัส ไม่มีประโยชน์เลยค่ะไม่ใช่ที่พึ่งเพราะไม่ใช่ความเข้าใจอะไรเลย ถ้าไม่ใช่ความเข้าใจของเขาเองนะคะเขาไม่สามารถที่จะเห็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นจากการที่เคยไม่รู้ความจริงเลยสักนิดเดียวมาเป็นการเริ่มเข้าใจความจริงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเพื่อให้เข้าใจทุกคำเพราะเป็นความจริงทุกคำ อะไรเป็นเหตุให้ไปนรกคะ
ผลของ อกุศลกรรมครับอาจารย์
ค่ะคนที่ฟังธรรมะ ไปนรกได้ไหม
ครับ ก็สรุปแล้วอาจารย์ว่าก็เป็นไปได้ผมยกตัวอย่างพวกเราสามคนที่ฟังและเข้าใจตามที่เท่าที่เข้าใจ ชาติหน้าเกิดนรกได้ไหมก็ตอบว่าได้ครับอาจารย์
ค่ะใครไม่เกิดในนรก
ครับถ้าเป็นพระอริยะแล้วครับอาจารย์เป็นโสดาบัน
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เลย ค่ะ คนที่ฟังธรรมะ คนที่ฟังธรรมะตกนรกได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
ค่ะถ้าไม่เข้าใจนะคะแล้วก็ยังมีกิเลสที่จะทำให้คำสอนของพระองค์เปลี่ยนไปหมดไป
ที่ทำให้คำสอนของพระองค์ผมไม่เข้าใจตรงนี้ครับอาจารย์
หมดไปค่ะเพราะว่าเขาไม่เข้าใจธรรมะเข้าใจผิดพูดผิดสอนผิด ตกนรกได้ไหม
ครับแน่นอนครับอาจารย์
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องละเอียดต้องรอบคอบต้องระวังต้องเคารพในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะเข้าใจให้ถูกต้อง แล้วก็กล่าวของคำของพระองค์ให้คนอื่นได้เข้าใจด้วย
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นต้องไตร่ตรองนะคะคำของพระองค์ทุกคำทำให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆเพราะเป็นจริงทุกขณะ ถ้าไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังมีเดี๋ยวนี้จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมเป็นพระโสดาบันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งหมดนะคะกำลังมีเดี๋ยวนี้ให้เข้าใจทุกคำที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดง
ครับ
เดี๋ยวนี้มีเราไหมรู้ก็เพราะเหตุว่าธรรมะลึกซึ้งจึงไม่รู้ใช่ไหม
ครับ
เริ่มเห็นพระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้จักพระองค์ขึ้นทีละน้อยใช่ไหม ถ้าสามารถเข้าใจธรรมะละเอียดขึ้นลึกซึ้งขึ้นจะเห็นพระคุณของพระองค์มากมายมหาศาลที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหม สิ่งที่มีจริงๆทุกวันทุกชาติในสังสารวัฏไม่เคยรู้มาเลยแล้วสามารถเริ่มรู้ขึ้น ในความลึกซึ้งจะรู้ว่าต้องฟังคำและไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความเข้าใจจริงๆทุกคำ ทุกคำที่เขาได้ยินเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงให้เห็นว่า สิ่งที่มีจริง ไม่สามารถจะรู้ได้ถ้าไม่ได้ฟังคำของพระองค์และเริ่มเข้าใจว่าพระองค์กำลังแสดงหนทางที่จะให้รู้ความจริงของอริยสัจธรรม บางคนหาทางนะคะทุกอย่างที่จะทำให้เข้าใจธรรมะผิดหมดเพราะเหตุว่าเขาไม่ได้เข้าใจความลึกซึ้งของธรรมะ ที่ไม่มีใครสามารถจะไปทำเพื่อที่จะเข้าใจได้ แต่หนทางคือความเข้าใจคำที่พระองค์ตรัสจากการที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ทุกคำปัญญาเริ่มเข้าใจความลึกซึ้งของธรรมะ เริ่มรู้ว่าที่ได้ฟังทั้งหมด เป็นชื่อ แต่ขณะนี้ธรรมะมีจริงๆตรงตามคำที่พระองค์แสดงโดยชื่อต่างๆ เข้าใจอย่างนี้ เป็นหนทางเดียวจริงๆที่จะทำให้ค่อยๆเข้าใจสิ่งที่มีจริงจนรู้แจ้งในอริยสัจธรรมได้ มีหนทางอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีครับอาจารย์
ค่ะมั่นคงขึ้นมั่นคงขึ้นนะคะขณะที่เข้าใจอย่างนี้สติเกิดด้วย กับปัญญา พร้อมกัน ขณะที่กำลังฟังสติเป็นสภาพที่ระลึกรู้ตรงที่ได้ฟัง และปัญญาก็เห็นถูกต้องตามคำที่ได้ฟัง ถ้าสติไม่ระลึกตามคำ ที่ได้ฟังปัญญาสามารถจะเข้าใจได้ไหม
ครับ ทั้งสามตอบว่า เป็นไปไม่ได้ถ้า ว่าจะมีปัญญาโดยไม่มีสติต้องมีสติ
ค่ะเพราะฉะนั้นเริ่มรู้ว่ามีสติซึ่งไม่เคยรู้เลย เพราะฉะนั้นนะคะสติเป็นสภาพที่ระลึกเป็นไปในสิ่งที่ดีงามในกุศลทั้งปวง
ครับอาจารย์ต่อได้เลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจลักษณะของสติไม่ว่าจะใช้คำอะไรนะคะสามารถเข้าใจลักษณะของสติไม่ต้องคิดถึงว่าแปลว่าอะไรเพราะไม่มีคำที่สามารถที่จะทำให้เข้าใจสภาพธรรมะเท่ากับความเข้าใจสภาพธรรมะ
ครับอาจารย์
ทำไมขณะนั้นให้ทาน สิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น มีสภาพที่ระลึก
ครับอาจารย์ คนหนึ่งตอบว่าที่รู้ว่ารู้ได้ก็เพราะ พระพุทธองค์รู้แล้วก็สอนให้เราอีกคนหนึ่งตอบว่า เพราะรู้ว่าถ้าฟังไปความเข้าใจก็ต้องเจริญขึ้นและต้องรู้ได้ อีกคนหนึ่งก็ตอบว่าเมื่อไหร่ ปัญญาถึงระดับแล้วก็ต้องรู้ได้ครับอาจารย์
ค่ะดีมากค่ะเป็นผู้ที่ตรงต่อความเป็นจริงนะคะสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเป็นความจริงที่ทรงประจักษ์แจ้งเพราะฉะนั้นพระองค์รู้ว่าคนอื่นไม่สามารถที่จะประจักษ์แจ้งด้วยตัวเองจึงทรงพระมหากรุณาแสดงสิ่งที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาเพื่อที่จะรู้ความจริงคือรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังเกิดดับเดี๋ยวนี้ ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะต้องรู้ว่านี่เป็นเบื้องต้นที่จะนำไปสู่ความเข้าใจขึ้น เดี๋ยวนี้แข็งมีปรากฏหรือเปล่าว่ามี
มีครับอาจารย์
ค่ะรู้ว่าแข็งมีจริงๆแต่ขณะที่กำลังแข็งรู้ตรงแข็งหรือเปล่า
ครับอาจารย์ก็ตอบว่ารู้ครับว่าเป็นสิ่งที่มีจริงครับ
ค่ะ รู้ว่ามีจริงแล้วเป็นอะไรคะ คุณสุขินคะ ที่จริงเดี๋ยวฉันถามว่าขณะที่เขารู้ว่าแข็งเนี่ย เขารู้ตรงแข็งที่กำลังมีหรือเปล่า
ครับ คือที่ไม่ได้รู้ตอนที่แกตอบว่ามีแกไม่ได้รู้ตอนแข่งตอนที่ ตัวที่ปรากฏครับ
ค่ะเริ่มมีปัญญารู้ความต่างขณะที่พูดว่าเห็นมีจริงๆกำลังเห็นไม่ได้รู้ตรงเห็นใช่ไหม
ครับอาจารย์
กำลังได้ยิน รู้ว่ากำลังได้ยินได้ยินมีจริงๆฟังมาว่าได้ยินไม่ใช่เราแต่ไม่ได้รู้ตรงลักษณะที่กำลังได้ยินใช่ไหม ขณะที่กำลังฟังเรื่องได้ยิน แล้วก็เข้าใจเรื่องได้ยิน แต่ขณะนั้นยังไม่รู้ความจริงของได้ยิน
มณีชก็ถามว่าจะเป็นแบบนี้เป็นอีกนานแค่ไหน เราดูเหมือนกับว่าฟังมาตั้งนาน ฟังมาตั้งนานยังไม่รู้เรื่องครับอาจารย์
นานจนกว่ามีปัจจัยที่จะทำให้รู้ข้อตรงนั้นได้
โอเค
ธรรมะทุกคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเป็นไปเพื่อละทั้งหมดไม่ใช่เป็น ไปเพื่อความหวังและความต้องการ
ครับอาจารย์
ยากแสนยากที่จะพ้นจากบ่วงของโลภะและความไม่รู้ เพราะว่าสะสมนานมากนะคะ ต้องเป็นผู้ที่ละเอียดรอบคอบมั่นคง คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกคำเป็นไปเพื่อละ ไม่มีตัวตนที่จะละ ต้องเป็นความเข้าใจถูกความเห็นถูกเท่านั้นที่จะทำให้ ละความไม่รู้และความเห็นผิดและความติดข้องได้ เพราะฉะนั้นเข้าใจความหมายของ
เด็ก
ขันติบารมี วิริยะบารมี สัจจะบารมี อธิฐานบารมีไหมคะ ถ้ามีความเข้าใจธรรมะจริงๆนะคะ เกิดเมตตาไหม เห็นไหมคะ เขาไม่รู้ ทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นก็มีความเมตตาในความไม่รู้จึงทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นบารมีไหมคะ เท่ากับเพิ่มบารมีทุกขณะที่ไม่เดือดร้อนเลยค่ะ ใครจะว่าอะไรเราไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่ทำไมเขาเข้าใจอย่างนั้น เพราะเขาไม่รู้ความจริง และเขามีเจตนาของเขาจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าคำที่เขากล่าวเนี่ย คนฟังแล้วจริงหรือเปล่า รู้ได้เลย เราเป็นอย่างนั้นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า แล้วจะเดือดร้อนอะไร นอกจากว่าหวังว่านะคะ เขาสามารถที่จะเข้าใจแล้วก็เป็นกุศล เพราะเขาว่าเราเป็นกุศลที่เมตตา เราไม่ได้เดือดร้อนเลยสักนิดนะ ไม่หวั่นไหวเลย ใครจะคิดยังไง เป็นโอกาสที่จะได้รู้ความจริงนะคะ ว่าคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจสามารถทำได้ถึงอย่างนั้น ทาง